นนี้ความสูงพันสี่ร้อยสิบสองเมตร<ด>จากน้ำทะเลอุณนภูมิก็ตอนนี้ก็นนกประมาณเสาห้าองศานี่เป็นห้องบ้านอย่างก็บ้างอย่างนี้ปางไฮไงแกปางไฮแฟนทเทพเสด็จเนาะ,ะเหตุเสด็จนี่มาถึงนี่สว่างแนละ้ว เที่ยงสอเอ็ดนะตอนนี้เนีตอนเที่ยงนะเจ้าถ้าบอกสามสี่โมงแล้วห่ต้องอูถึงอากาศเย็นอากาศเวลามืดค่ำเนี่ยบดีเดินทางได้เะนี่อะไรจ้ะยิมดอยโฮมมันผักมันผักยิมดอย